ขออนุญาตครับในเขา กดเขา ต้อง ถวายความเคารพ เชิญท่านประธาน เรียนแจ้งทุกท่าน
Okey, dah dah.
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระพันปีหลวงนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพราะว่า เท่าที่เข้ามาทำกาชาดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณห้าสิบปีแล้ว ก็ เมื่อ ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จมาทางภาคใต้นี้ ก็เคยได้ ตามเสด็จไป ไปไป ตอนพระองค์ท่านทรงงานนะฮะตาม หมู่บ้านต่างๆที่ชนบทนะคะ ก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงมีพระเมตตาต่อประชาชน ชาวไทยทุกหมู่เหล่านะคะ แล้วก็ทรงงานมากจนค่ำคืนดึกดื่นอย่างไรอะคะ แล้วก็พระองค์มีวิสัยทัศน์กว้างนะคะ ที่จะช่วย ส่งเสริมอาชีพต่างๆให้ประชาชนได้ใช้เป็นอาชีพเพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองอย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าพระองค์ ทำทุกอย่างนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อประชาชนของพระองค์ท่านให้มีความสุขนะคะ ทีนี้ที่ทำงานตรงนี้ ก็รู้สึกว่าจะได้ ทำงานช่วยเหลือพระองค์ท่านทางหนึ่ง ก็ เลยเข้ามาช่วยเป็นทำงานของสภากาชาดไทย ซึ่งท่านเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยอยู่ ก็นึกว่าเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทางหนึ่งด้วยนะคะ
วันนี้ร่วมลงนามถวายถวายอาลัย พระพันปีหลวง หน้าตำหนักทักษิณ การสูญเสียครั้งนี้ก็นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย ล้วนต่างก็โศกเศร้าเสียใจ